สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาไปเที่ยวเส้นทางแม่ระมาดไปบ้านตากดีกว่า เส้นทางนี้เป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สวยงามทีเดียวนะครับ เป็นเส้นทางผ่านจุดสวยๆหลายๆที่นะครับ ช่วงแรกนะครับจะเป็นถนนกว้างๆแบบที่เห็นนะครับ ทางยังตรงๆอยู่ ยังมีหลายทางนะครับ ขับมาได้ไม่นานเราก็จะเจอเอ่อจุดสกัดนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ตั้งเป็นปกติของเขาอยู่แล้วนะครับ ขับผ่านชะลอความเร็วครับ ขับผ่านไปได้เลยนะ ขับผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงแคบๆแล้ว จะเป็นช่วงป่านะครับ ทางแคบลงเรื่อยๆนะครับ ไหล่ทางจะหายไปแล้ว จะเป็นช่วงขึ้นเขายาวๆนะครับ ถนนค่อนข้างแคบนะครับ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวัง ผมแนะนำให้มากลางวันนะ ถ้ามาคนเดียวนะครับ กลางคืนก็จะมืดมากสองข้างทางฝั่งหนึ่งก็จะเป็นป่า อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นสันเขานะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับได้ไม่นาน ตรงนี้จะมีจุดชมวิววัดพระธาตุดอยทีมูนะครับ ถัดมานะครับจนถึงนี่ครับ จุดนี้เป็นอุทยานแห่งชาติขุนพะวอนะครับ คราวที่แล้วผมมากันแล้วก็ฝนตกนะครับ กางแล้วก็ต้องเก็บเต็นท์กันเลยทีเดียว ออกจากขุนพะวอขับมาเรื่อยๆก็จะเป็นทางแคบๆเหมือนเดิมนะครับ รถเลี้ยวเคี้ยวคดมาเรื่อยๆ จนมาถึงจุดที่เป็นสันเขาเหมือนเดิม ผ่านมาเรื่อยๆจนถึงจุดสกัดบ้านแม่ตื่นซ้ายมือนี้นะครับ ทางเป็นออฟโรดเหมือนกันทะลุไปถึงเชียงใหม่ได้เลยนะ เส้นทางนี้เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะขับพามาชมให้ดู เส้นทางสวยงามมากสลับกลับมาเป็นสันเขาฝั่งขวาบ้างนะครับ เป็นถนนที่ทำใหม่ ขับมาต้องระวังนะครับ บางทีมีน้องวัวออกมาข้ามถนน เป็นจังหวะที่ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรบ้างนะครับ ทางโค้งพยายามขับเปิดลายให้ตัวเองมองเห็นทางออกนะครับ ผมแนะนำแบบนี้จะได้ปลอดภัยกับการขับขี่นะครับ เส้นทางถึงจุดนี้ก็เป็นวิวสวยๆ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยผมว่าน่าจะเห็นทะเลหมอกนะตรงนี้ มาเช้าๆอาจจะได้เห็นได้ชมวิวทะเลหมอกสวยๆ แต่ก็อย่าลืมความปลอดภัยด้วยนะครับ จอดรถต้องระมัดระวังด้วยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ซ้ายมือนี่จะเป็น เอ่อ หุบนะครับ ขวามือเป็นสันเขา เช้าๆเนี่ยผมว่าทะเลหมอกน่าจะเยอะนะครับ ช่วงที่ผมขับนี่เป็นช่วงเวลา สิบโมงนะครับ สิบโมงเช้าแล้วเขาข้างหน้าที่เห็นอยู่นี่คืออีกจุดที่หลายๆคนมากันก็คืออุทยานแห่งชาติดอยสอยมาลัยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปแวะดูทางเข้ากันนิดนึงนะครับเส้นทางก็จะเป็นแบบนี้ครับ สลับกันไปเรื่อยๆ ระหว่างทางโล่งนะครับ เข้าในป่า ออกมาทางโล่งเหมือนเดิม ตรงนี้ก็คือจุด จุดสกัดนักท่องเที่ยวดอยสอยมาลัยแล้ว จะเห็นว่า โอ้โห ชาวสองล้อเพียบๆเลยนะครับ โดยเฉพาะชาวออฟโรด และชาว Enduro ครับ ที่จะขี่ขึ้นไปชมวิวข้างบนดอยสอยมาลัยกันออกจากสอยมาลัยแล้วทีนี้ตรงนี้จะวิวสวยมากๆนะครับ วิวสองข้างทางนี่จะแบบว่า โอ้โห จุดนี้จะเป็นจุดที่เป็นเหมือนรีสอร์ทเยอะนะครับ มีรีสอร์ท มีร้านอาหาร มีที่พักเยอะแยะมากมาย วิวสวยด้วย เป็นหุบเขากว้างๆ
คือโชคดีนะว่าอากาศมันเย็น ถ้าอากาศร้อนมันจะหมดแรง
ช่วงหน้าหนาว ผมคิดว่าตรงนี้จะมีหมอกเยอะเลยนะครับ ช่วงหุบเขาเนี่ยเราสามารถชมหมอกจากห้องพัก หรือ เอ่อ จากร้านอาหารที่เรานั่งทานกันได้นะครับ อากาศค่อนข้างเย็น ช่วงที่ผมขี่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าองศา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไม่เกินนี้นะครับ ร้านกาแฟ ร้านอะไรช่วงนี้มีหมดนะครับ วิวสวย
เก่งมาก
ถนนกำลังทำนะครับ ช่วงที่ผมไปเนี่ยมันจะมีทรายมีอะไรเยอะนะครับ เวลาขับขี่ก็ระวังกันนิดนึง เขาอาจจะมีช่วงก่อสร้างกันเป็นจุดๆนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ พยายามมองไกลๆนะครับในการขี่ อย่ามองวิวเพลินนะครับ ถึงวิวจะสวยแบบนี้ก็ตาม เราก็พยายามรักษาความปลอดภัยของตัวเอง จากจุดนี้นี่เราใช้เวลาไม่นานนะครับ ระยะทางจากสามแยกตรงบ้านตาก จากที่เราขี่จากแม่ระมาดไปถึงสามแยกตรงบ้านตากเนี่ยประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก กิโลนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับ เส้นนี้จะเป็นเส้นที่คู่ขนานกับเส้น เส้นปกติเวลาเรามาแม่สอดนะครับ จากกรุงเทพกับแม่สอดเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยเขาจะใช้เส้นนั้นกัน แต่เส้นนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่ผมแนะนำให้ขับกันนะครับ เพราะว่าสวยงามมากๆนะครับแล้วก็รถน้อยนะครับ
ทรายทั้งนั้นเลยนะ
อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับ จะมีทรายมีอะไรออกมา
ทราย
เวลาช่วง เอ่อ น้ำมันหลากลงมาจากเขา ก็ให้ระมัดระวัง
สวัสดีประเทศไทย
นี่ก็มีคนบ้านะครับ ตะโกนสวัสดีประเทศไทยไป ก็ผมเองนั่นแหละ <laughs> คือบรรยากาศมันพาไปจริงๆครับ มันสวยงาม มันขี่แล้วทำให้เรารู้สึก ผ่อนคลายนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ผมไปช่วงเดือนมกรานะ ช่วงนั้นเป็นช่วงวันเด็กพอดี ช่วงสัปดาห์วันเด็ก ผมขี่ไปจากคลิปก่อนๆนั่นแหละครับ หลังจากเส้นทางช่วงนี้ก็จะเริ่ม เอ่อ เป็นช่วงลง ลงนิดๆ เส้นทางไม่ได้น่ากลัวอะไรเส้นทางนี้ แต่ขอให้มาขี่กลางวันเท่านั้นเอง ไม่ได้โค้งแคบ ไม่ได้โค้งยากอะไร เพียงแต่ว่ามันมืดนะครับ ถ้าขี่กลางคืนตรงนี้จะมีอีกจุดหนึ่งให้เที่ยวนะครับ คือวนอุทยานแห่งห้วยตากนะครับ ชื่อนี้นะครับ วนอุทยานเนี่ยก็จะเล็กกว่าอุทยานนะครับ จะไม่ใหญ่มาก ก็จะเป็นลานหิน มีน้ำกางเต็นท์ได้นะครับ
โอ้โหทรายทั้งนั้นเลยทรายทั้งนั้นเลยนะดู อันตรายมากนะครับ
ถัดจากนั้นมาก็จะเริ่มเข้าสู่ใกล้ละ ใกล้ถึงบ้านตากแล้ว ก็จะเห็นว่าไหล่ทางจะเริ่มกว้างขึ้นอีกครั้ง เหมือนตอนขาเข้าที่เรามาจากแม่ระมาด
กลัวใจ
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีรีวิวเส้นทางของดอยสอยมาลัย เส้นทางของเต่าดำให้อีกนะครับ แล้วก็จะเป็นคลิปอื่นๆอีกนะครับ กดติดตามกันไว้นะครับ หลังจากที่ถึงบ้านตากแล้วเนี่ย เราเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาไป มันจะเลาะแม่น้ำปิงไปเรื่อยๆครับ เลาะแม่น้ำปิง บรรยากาศดีมาก ผ่านหมู่บ้านเข้าไป แล้วก็จะไปโผล่เลียบแม่น้ำปิงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พ้นสะพานนี้เราสามารถเลี้ยวขวาก็ถึงตัวเมืองตากแล้วนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับในการรับชม ขอบคุณครับ วันนี้สวัสดีครับ